หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด พลังงานทดแทน ความหมายของพลังงานทดแทน พลังงานทดแทน หมายถึง พลังงานที่ใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นพลังงานหลักที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในปัจจุบัน พลังงานทดแทนที่สำคัญ ได้แก่ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพ และพลังงานจากชีวมวล เป็นต้น ได้มีการศึกษาค้นคว้า เพื่อนำพลังงานทดแทนมาใช้ประโยชน์มากขึ้น ซึ่งจะช่วยผ่อนคลายปัญหาการขาดแคลนพลังงานในอนาคต และจะช่วยลดปัญหาด้านมลพิษที่เกิดขึ้นจากการใช้พลังงานในปัจจุบัน พลังงานแสงอาทิตย์ การนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ ทำได้สองลักษณะ คือ กระบวนการเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบลงบนแผงเซลล์แสงอาทิตย์ เซลล์แสงอาทิตย์จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อนำไปใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ส่วนการนำไฟฟ้าไปใช้อีกรูปแบบหนึ่ง คือ กระบวนการเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานความร้อน โดยให้แสงอาทิตย์ส่องผ่านแผ่นรับแสงมาตกกระทบยังพื้นสีดำ เป็นผลให้เกิดความร้อนเพิ่มมากขึ้นเหนือบริเวณพื้น ทำให้สามารถนำพลังงานความร้อนที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในลักษณะต่างๆ ตัวอย่างการใช้เซลล์แสงอาทิตย์ในด้านต่างๆ พลังงานน้ำ น้ำเป็นพลังงานสะอาด ไม่มีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากนัก มีการทดแทนต่อเนื่องตลอดเวลา ทำให้ใช้ประโยชน์ได้ไม่สิ้นสุด แต่เป็นพลังงานที่ต้องลงทุนสูง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูง และมีปัญหาการโยกย้ายถิ่นฐานของชุมชน เพื่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ การที่จะนำมาใช้จึงต้องพิจารณาให้รอบคอบ และให้สามารถใช้ได้ผลอย่างคุ้มค่าจริงๆ กำลังน้ำเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถนำไปใช้โดยวิธีการต่างๆ ได้ถึง ห้า ทาง ดังนี้ หนึ่ง การสร้างเขื่อนหรือกักเก็บน้ำไว้ในที่สูง แล้วปล่อยให้น้ำไหลลงมาตามท่อเข้าสู่เครื่องกังหันน้ำ ผลักดันใบพัดให้กังหันน้ำหมุน เพลาของเครื่องกังหันน้ำที่ต่อเข้ากับเพลาของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะหมุนตาม เกิดการเหนี่ยวนำขึ้นในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้า สอง การใช้พลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลงที่มีระดับแตกต่างกันมากมาผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ในประเทศฝรั่งเศสและรัสเซีย สาม การใช้พลังงานคลื่นในมหาสมุทรมาผลิตกระแสไฟฟ้า โดยการสร้างทุ่นลอยอยู่บนผิวน้ำ การเคลื่อนไหวของทุ่นลอยเหล่านี้โดยคลื่นทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ปัจจุบันหลายประเทศกำลังศึกษาทดลองอยู่ สี่ การใช้ความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างบริเวณผิวน้ำทะเลที่อบอุ่นและบริเวณน้ำที่อยู่ในระดับลึกซึ่งเย็นกว่า และ ห้า การใช้พลังงานจากกระแสน้ำในมหาสมุทร โดยใช้การไหลวนของกระแสน้ำในมหาสมุทรที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ในปริมาณมากมายมหาศาล และมีพลังงานมากพอที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ พลังงานลม ลมเป็นพลังงานที่มีอยู่ทั่วไป ไม่มีวันหมด เกิดจากการถ่ายเทเคลื่อนย้ายมวลอากาศ เพราะความแตกต่างของอุณหภูมิในบริเวณหนึ่ง ในสมัยโบราณ มนุษย์รู้จักนำพลังงานลมมาใช้ เช่น สูบน้ำ บดข้าวโพด และแล่นเรือใบ เป็นต้น กังหันลมเป็นเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งที่สามารถรับพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลมเปลี่ยนให้เป็นพลังงานกล จากนั้นนำพลังงานกลไปใช้ประโยชน์โดยตรง เช่น การผลิตพลังงานไฟฟ้า ปัจจุบันทั่วโลกมีกังหันลมที่ใช้ในการสูบน้ำมากกว่า หนึ่งล้านตัว และเป็นกังหันลมที่ใช้ผลิตไฟฟ้าขนาด หนึ่ง กิโลวัตต์ขึ้นไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมจะใช้ควบคู่ไปกับการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานรูปอื่น เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นต้น กระแสลมโดยเฉลี่ยของประเทศไทยอยู่ในระดับกลางถึงต่ำ มีความเร็วของกระแสลมต่ำกว่า สี่ เมตรต่อวินาที เราได้นำพลังงานจากกระแสลมมาใช้ในการหมุนกังหันลมสูบน้ำ ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศไทยประมาณ ห้าพันแปดร้อย ชุด และมีการคิดค้นพัฒนาในการนำกังหันลมมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะที่แหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ต ได้นำกังหันลมมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า ร่วมกับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์ พลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานความร้อนใต้พิภพเป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่แหล่งหนึ่งของโลก เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก เกิดแนวรอยเลื่อนแตก ทำให้น้ำบางส่วนไหลซึมลงไปใต้ผิวโลกไปสะสมตัว และรับความร้อนจากชั้นหินที่มีความร้อนสูง กลายเป็นน้ำร้อนและไอน้ำที่พยายามแทรกตัวตามรอยเลื่อนแตกของชั้นหินขึ้นมาบนผิวดิน อาจจะเป็นในลักษณะของน้ำพุร้อน ไอน้ำร้อน โคลนเดือด และก๊าซพลังงานความร้อนนี้จะสะสมอยู่ใต้ผิวโลก ยิ่งลึกลงไปอุณหภูมิก็จะยิ่งสูงขึ้น น้ำร้อนจากใต้พื้นดินสามารถนำมาถ่ายเทความร้อนให้กับของเหลวหรือสารที่มีจุดเดือดต่ำง่ายต่อการเดือดและการเป็นไอ แล้วนำไอที่ได้ไปหมุนกังหันเพื่อขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นอกจากนี้น้ำพุร้อนที่นำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว เมื่อมีอุณหภูมิต่ำลงเหลือประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียส สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานในการอบแห้งพืชผลทางเกษตร เป็นพลังงานสำหรับห้องเย็นและเครื่องปรับอากาศได้อีกด้วย พลังงานชีวมวล การนำชีวมวลมาใช้เป็นพลังงานนั้นมีสองกระบวนการ คือ หนึ่ง กระบวนการที่ให้ความร้อน และ สอง กระบวนการทางชีวภาพ สรุป ทรัพยากรธรรมชาติเป็นรากฐานและเป็นตัวแปรสำคัญของการพัฒนาประเทศ ทั้งนี้เพราะต้นกำลังของระบบไฟฟ้าทั้งหมดในปัจจุบันล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมีวันหมดสิ้น แม้แต่น้ำซึ่งเป็นทรัพยากรหมุนเวียนก็มีข้อจำกัดด้านผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเช่นกัน ดังนั้นจึงมีความพยายามคิดค้นแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ที่ประหยัดและสามารถใช้ได้ตลอดไป เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานชีวมวล และพลังงานน้ำ การนำมาใช้ประโยชน์ในระยะแรกจำกัดอยู่เฉพาะพื้นที่ขนาดเล็กและห่างไกลเท่านั้น หากจะนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ต้องอาศัยเวลาในการพัฒนาเทคโนโลยี และลดต้นทุนการผลิตลงอีก และต้องคำนึงถึงศักยภาพของพลังงานแต่ละประเภทด้วย